หนูนิดติดดาว
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหนูณิชย์ติดดาว รายการที่จะมาบอกต่อความอร่อยให้กับคุณผู้ชม ได้ฉลาดซื้อประหยัดใช้ในราคาไม่เกิน 35 บาทนะครับ กับร้านติดดาวเมนูติดใจที่อร่อยคุณภาพดี สะอาดประหยัดการันตีโดยกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ผมอยากถามอาจารย์จริงๆอาจารย์พูดอยู่ตลอดเวลาเลยว่าทำกับข้าวอ่ะมีอะไรก็ใส่ไปใส่ไปกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินกินไม่ได้ก็เททิ้งไปคืออะไรอาจารย์
พี่เอกก็เพราะว่าการทำอาหารนะมันเหมือนคำคมของจีนที่ว่ากระบี่อยู่ที่ใจ
กระบี่อยู่ที่ภาคใต้อาจารย์
อย่าเพิ่งขัดสิพี่เอกกำลังจะพูดโยงเข้ากระบี่แล้วก็โยงไปหาพี่เอกโย
ยังไงอ่ะก็ไม่เห็นเกี่ยวกันเลย
ก็เพราะกระบี่อยู่ที่ใจมันหมายถึงไม่ต้องมีอุปกรณ์ต่างๆไงประยุกต์เอาสิ่งต่างๆรอบตัวมาใช้แทนก็ได้อ่ะถ้าเข้าใจแล้วนะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ขอยกหน้าที่ต่อไปนี้ให้กับพี่เอกชัยเลยละกัน
ขอบคุณครับอาจารย์เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันกระบี่ถิ่นหอยเก่าเขาตระหง่านทานสวยรวยเกาะเพาะปลูกปาล์มงามหาดทรายใต้ทะเลสวยสดมรกต อันดามัน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่จังหวัดกระบี่ถ้าใครมากระบี่หนึ่งที่จะต้องเห็นตรงนี้ก็คือทะเลแหวก ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรก็อิ่มอร่อยแบบประหยัดกับแอปหนูนิดอย่างตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดกระบี่ก็เข้าไปที่หมวดหนูณิชย์ติดดาวแล้วเลือกจังหวัดกระบี่เท่านี้ก็ปรากฏร้านติดดาวที่อร่อยคุณภาพดีสะอาดและก็ประหยัดหรือท่านผู้ชมจะเข้าไปเลือกร้านหนูนิดใกล้ตัวก็ได้เหมือนกันครับนี่ร้านแรกคือร้านข้าวแกง พี่พาอ่ะเดี๋ยวจะไปกินละไปท่านผู้ชมไป
ความสะอาดสะอาดมากครับ
โอเคครับราคาถือว่าไม่แพง
รสชาติอาหารดีค่ะ
ของแกก็25 บาท30 บาทเนี่ยค่ะ
ถึงแล้วร้านพี่พาครับมาง่ายๆโดยแอปหนูนิดยืนยันด้วยป้ายหนูณิชย์ติดดาวครับเดี๋ยวไปเจอพี่พากัน สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บสวัสดีครับใครมาเรียกป้าพาป้าพาต้องเรียกผีพาเมนูที่ขึ้นฉือ
ก็มีปลาทอดเครื่องแล้วก็แกงไตปลา
ปลาลั่งถอดเขือง
ค่ะ
อยากกินนี่น้ำลายย้อยทับๆแล้วไปทำให้ผมเลยนะคิดได้ว่าผมอยากกินจำสูตรเพื่อว่าผมไปทำกินกรุงเทพกัน
ได้ค่ะ
นะพาไปทำข้าวครัวข้าวครัว
<laughs>
หลังจากที่เข้าครัวปรุง แกงไตปลากันมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มาถึงเวลากินแล้วนะพี่ป้า
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับ โอ้ย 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 อร่อย <laughs> ได้รสชาติ ความเป็นแกงพุงปลาปักใต้เต็มที่เลยมีอะไรเมนูได้บ้างดิค่าดีป่ะเพื่อน
ก็มีแกงเลียงปลาต้มส้ม
แกงเลียงปลาต้มส้ม ซึ่งอะไรที่ว่าเขาเรียกปลาลังปลาลัง
ปลาลังทอดขมิ้นอ่ะ
อันนี้เหรอ
อันนี้ทอดเขืองค่ะ
ปลาลังทอดเขือง
ค่ะ
ใช้ปลาสดมาทอด
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่
30ค่ะ
อันนี้
35
35 บาทแม่
ค่ะ
ข้อขอบคุณพี่ภาค
ค่ะ
ที่ทำให้ร้านเนี่ยได้ติดป้ายหนูณิชย์ติดดาวได้มาบอกต่อความอร่อยขอบคุณมากๆครับและก็หวังว่าร้านนี้เป็นร้านที่รักษาคุณภาพต่อไปต่อไปต่อไปนานแสนนานให้คนกระบี่ได้มีโอกาสมากินอาหารที่มันอร่อยคุณภาพดี
ค่ะ
สะอาดและก็ราคาประหยัด
ค่ะ
แบบนี้ตลอดไปขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของอาหารปักใต้นะครับนั่นก็คือถ้าไม่เผ็ดก็จะไม่ร้อยรสชาติจะเผ็ดกว่าภาคอื่นๆนะครับด้วยสภาพภูมิอากาศที่ติดกับทะเลทั้งสองฝั่งเลยนะครับทำให้สภาพอากาศร้อนชื้นฝนตกตลอดปีเพราะฉะนั้นอาหารรสเผ็ดเนี่ยมันจะช่วยทำให้ร่างกายอบอุ่น ลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือจะมีสารพัดผักเป็นผักจิ้มหรือผักแกล้มในการกินอาหารหรือท้องถิ่นเขาเรียกว่าผักเนาะด้วยเอกลักษณ์แบบนี้เฉพาะตัวแบบนี้ทำให้อาหารปักใต้หรือร้านข้าวแกงปักใต้เนี่ยมีอยู่ทั่วไปหมดไม่ว่าจะทุกถิ่นทุกภาคแล้วก็จังหวัดไหนๆนะครับ
ติดตามรายการหนูณิชย์ติดดาวที่จะมาบอกต่อความอร่อยเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ฉลาดซื้อประหยัดใช้ได้ทุกวันเสาร์ทางช่องไทยรัฐทีวีเวลา 11 นาฬิกาสวัสดีครับ
ที่อยู่อุบล มารักกับคนอุดรปลาดุกทอดกรอบผัดเผ็ดเป็นเมนูติดดาวที่นี่2อย่าง30มีน้ำซุปมีผักสดมีน้ำพริกโอ้โหมีความสุขจริงฮะมาที่ครัวคุณจิ๋ม